สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 29 พฤศจิกายน 2567 ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน วันนี้มีข่าวดีมาบอกครับ คณะรัฐมนตรีปรับเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับ ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ครับมีข่าวดีมาบอกท่านผู้ชมที่เป็นผู้สูงอายุทุกท่านครับมติคณะรัฐมนตรีวันนี้เห็นชอบ เพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยผู้สูงอายุเดิมนะครับ60ถึง69 ปีได้รับเดือนละ600ปรับเพิ่มเป็นเดือนละ700นะครับอายุ70ถึง79 ปีเดิมได้รับเดือนละ700ปรับเพิ่มเป็นเดือนละ850 บาทครับอายุ80ถึง89 ปีเดิมได้รับเดือนละ800ปรับเพิ่มเป็นเดือนละ 1,000 บาทครับอายุ90 ปีขึ้นไปเดิมได้รับเดือนละ 1,000 ปรับเพิ่มเป็นเดือนละ 1,250 บาทครับอันนี้ก็เป็นมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการตามที่กระทรวงพม.เสนอวันนี้ครับยินดีกับผู้สูงอายุทุกคนทุกท่านครับแต่ว่าก็ต้องรอหน่อยนะครับเมื่อมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในวันนี้แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับกระทรวงพม.ก็จะได้เสนอเรื่อง แก้ไขปรับปรุงกฎหมายระเบียบต่างๆให้ก่อนให้แล้วเสร็จก่อนจึงจะมีผลบังคับใช้นะครับ มีผลบังคับใช้เมื่อใดจะนำข่าวมาเล่าฟังอีกครั้งนะครับ คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในปีพ.ศ. 2568 เพราะว่าจะต้องเป็นไปตามระเบียบขั้นตอนก่อนจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขระเบียบกฎหมายต่างๆก่อนนะครับจึงจะมีผลบังคับใช้แต่อย่างไรก็ตามมติคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบไว้แล้วนะครับก็รอครับคาดว่าปี 2568 ได้ครับส่วนจะได้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงติดตามข่าวกันต่อไปครับ อย่างไรก็ตามก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุแล้วที่มติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบวันนี้ 29 พฤศจิกายนครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับ